แล้วถ้าเป็นอย่างเรื่องแบบ เอ่อ ค่ายา อะไรอย่างเงี้ย ผมเคยได้ยินว่า อ่า สวัสดิการราชการเนี่ยมันมียาบัญช อ่า ยาในบัญชีนอกบัญชี แล้วแบบบางอย่างก็เบิกไม่หมด บางอย่างก็เบิกได้ อันนี้ อ่า พี่บุ๊คช่วยอธิบายหน่อยครับว่า เรื่องสวัสดิการนี่คือมันไม่ได้เบิกค่ายา ค่ารักษาอะไรได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอครับ?
อ่าโอเค เท่าที่ข้อมูลที่ผมทราบนะครับ ที่ฟังจากลูกค้าบ้าง ฟังจากคนใกล้ตัวบ้างเนาะอย่างอ่าคุณแม่ผมก็เป็นข้าราชการ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ ก็คือเคยใช้สิทธิ์ข้าราชการมาเกือบทุกอย่างแล้ว นะครับมันก็จะมีพอเวลาไม่สบายเจ็บป่วยครับ
ครับ
ก็จะมีบางอย่างที่เป็นยานอกบัญชี เออก็คือไม่สามารถเหมือนเหมือนถ้าเป็นยาต่างประเทศ ยานอกยาแพงอ่าเขาจะแบบเดี๋ยวเกินวงเงินอ่าเขาก็จะแบบตัดให้เป็นยานอกบัญชีซะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องจ่ายเงิน คนไข้ต้องเป็นคนจ่ายเงินเอง นะครับนี่คือยานอกบัญชี
อืม
แล้วพวกวิธีการรักษาบางอย่างที่เป็น second line เอ่อ base line second line ผมอธิบายอย่างนี้ก็คือ base line ก็คือวิธีการรักษาหลักที่คุณหมอเลือกเลือกให้นะครับ second line คือวิธีการรักษาทางเลือก
อะฮะ
ถ้าเป็นเรื่องของการรักษาทางเลือก เช่น เอ่อ targeted therapy บางบาง เอ่อบางบางจุดเนาะเราต้องเราต้องเล็งเป็นจุดๆอีกว่าไอ้ตรงปอดทำได้ไหมตรงตับทำได้ไหมนะครับบางจุด
อืม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้รวมอยู่ในค่ารักษาของสวัสดิการข้าราชการ
อ
นะครับก็ก็จะมีเงื่อนไขยิบย่อยที่ยังไงสุดท้ายคุณอาจจะต้องจ่ายเพิ่มไม่ว่าเป็นโรคอะไร
ืม
แต่จะมากหรือจะน้อย นะครับอีกเรื่องหนึ่งหรืออย่างค่าห้องอย่างเงี้ยถ้าแบบไปนอนโรงพยาบาลต่อให้เป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับค่าห้องเขาบอกว่าเบิกได้หมดเนาะแต่ถ้าเป็นห้อง วี ไอพี
อืม
ขึ้นมาหน่อย อ่ามีละส่วนต่างที่จะต้องจ่ายเพิ่ม